ดวงชะตาคนที่มีลายมือกากบาท คนที่มีลายมือกากบาทนั้นจะเป็นผู้มีบุญจุติลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ เป็นผู้ที่สอบช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก จึงทำให้มีบารมีอันสูงส่ง มีสัมผัสที่หกแรงมาก จะล่วงรู้และสามารถแก้ไขปัญหาเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือผู้คนได้ เพราะคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มองไม่เห็นจะคุ้มครองรักษาทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายได้ เป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีและจะมีบททดสอบของดวงชะตาชีวิตให้พลิกผันได้ตลอดเวลา วันนี้นั้นจากตำราโบราณได้บันทึกเอาไว้ว่าคนที่มีลายมือกากบาทนั้นจะมีดวงชะตาแบ่งออกเป็นสามช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และบั้นปลายของชีวิต โดยคำทำนายดวงชะตาในช่วงต้นกล่าวเอาไว้ว่าโชคชะตาของคนที่มีลายมือกากบาทนั้นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงในช่วงต้นจะลำบากพอสมควร ชีวิตจะต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว ถ้ารับการศึกษาสูงหน่อยก็จะต้องขยันหมั่นเพียร ชีวิตจึงจะดีขึ้น แต่ถ้าหากได้รับการศึกษาน้อย ชีวิตจะลำบากเหน็ดเหนื่อย เหมือนโชคไม่ช่วย ทุกทุกอย่างได้มาด้วยความอดทนและพละกำลังของตนเอง ชีวิตจึงจะดีขึ้น โชคชะตาของคนที่มีลายมือกากบาทนั้นค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย เหมือนกรรมจัดสรรให้ต้องลำบากในช่วงต้น เนื่องจากว่าคนที่มีลายมือกากบาทนั้นจะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง อดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค ความลำบาก ชีวิตจะสุขสบายขึ้นบ้าง เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน คำทำนายในช่วงต้นของคนที่มีลายมือกากบาทนั้น ในช่วงต้นนี้จะมีบุญเก่าหนุนนำเพียงเล็กน้อย ทำให้ชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทนับตั้งแต่ช่วงเป็นวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่ง จะได้ลาภจากคนผิวดำแดง และจะมีเคราะห์ร้ายเรื่องของความรัก ผิดหวัง ถูกหลอกลวง ถูกใส่ร้ายป้ายสี เป็นเหตุให้ต้องเสียทรัพย์สิน ดังนั้นในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของความรัก หรือการคาดหวังจนเกินไป ช่วงอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับของสูงจะได้รับบาดเจ็บ จะได้รับการพลัดพรากจากของที่รัก แม้กระทั่งการเจ็บป่วยไข้ มีโอกาสสูงเช่นกัน ถือว่าในช่วงนี้เคราะห์กรรมหนักหรือเบาจะเข้ามาหาตัวท่านที่มีลายมือกากบาท ดังนั้นแล้ว คนที่มีลายมือกากบาทนั้นให้หมั่นทำบุญเยอะๆ จะได้ทำให้ชีวิตหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมในครั้งนี้ ช่วงอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ปี ใกล้จะเข้าวัยเบญจเพส ช่วงนี้ก็เป็นช่วงให้ระมัดระวังเรื่องของร้อนต่างๆ ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียของใช้ประจำวัน และอีกต้องระวังศัตรูผู้ไม่หวังดีที่คอยหาโอกาสมาทำร้ายในช่วงนี้ ยิ่งช่วงเข้าใกล้วัยเบญจเพสแล้ว ให้หมั่นทำบุญกุศล ทำสิ่งที่เป็นกุศลเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นกุศลทางใจ กุศลทางกาย และหมั่นเจริญสติภาวนา เพื่อไม่ให้เกิดความประมาท จึงจะสามารถมองเห็นภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น จึงจะสามารถแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงที จะช่วยให้มีสติที่แข็งแกร่ง สามารถอดทนต่อสู้เอาชนะสิ่งเลวร้ายต่างๆไปได้ ในช่วงอายุก้าวเข้าสู่วัยกลางคน คำทำนายต่อไปนี้ของคนที่มีลายมือกากบาท เมื่อเลยวัยเบญจเพสไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ชีวิตจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะมีเคราะห์หนักบ้าง เบาบ้าง แต่คนที่มีลายมือกากบาทนั้น จะมีจิตใจที่แข็งแกร่งมาก จะพันผ่าอุปสรรคไปได้ด้วยดี ส่วนหน้าที่การงาน ก็จะมีความก้าวหน้า ได้รับมอบหมายเวียกที่สำคัญ และสามารถทำได้อย่างทะลุปุโปร่งได้ดี ส่วนเรื่องของความรักนั้น คนที่มีลายมือกากบาท มักจะสมหวังเมื่ออายุเลยเบญจเพสไปแล้ว จะมีคู่แท้ คู่ชีวิต เป็นเนื้อคู่ที่พาประทาน เป็นคู่สร้างคู่สม เพื่อมาหนุนนำทำให้คนที่มีลายมือกากบาทนั้น จะร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานก็จะได้ดี สำหรับดวงชะตาของคนที่มีลายมือกากบาท เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน นับตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไป ดวงชะตาฐานะชีวิตจะร่ำรวยและมีทรัพย์สินเงินทองมาก และต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามจะมาใส่ร้ายป้ายสีทำให้เข้าใจผิด ให้ระมัดระวังเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาล เพราะจะทำให้เสียทรัพย์สินได้ อายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี ในช่วงนี้ชีวิตเริ่มจะสดใส ตำแหน่งหน้าที่การงานจะดี อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ๆ หากทำธุรกิจส่วนตัวก็จะรุ่งเรือง การเงินก็จะคล่องตัวดีขึ้น จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ส่วนเรื่องของความรักจะพบคู่แท้ รักแท้ หากคนที่แต่งงานแล้ว จะมีบุตรที่น่ารักให้ได้ชื่นชม ช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนั้น อาจจะมีเจ็บป่วยไข้บ้าง หรือคนที่อยู่ในบ้านอาจจะเจ็บป่วยไข้ เพราะในช่วงนี้นั้นจะมีเคราะห์กรรมที่เคยทำตั้งแต่อดีตชาติมาให้ผล ดังนั้นคนที่มีลายมือกากบาทจงหมั่นเข้าวัดทำบุญจะทำให้ดีขึ้น และสิ่งที่ควรระมัดระวังคนผิวดำแดงจะมาทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ในช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนั้น คนที่มีลายมือกากบาทนับว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันนี้ ดวงชะตามหาโชคมหาเฮงจะเปิดให้คนที่เกิดมีลายมือกากบาทนั้นร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี สิ่งที่คิดที่หวังไว้จะได้ และจะมีเพื่อนสนิทญาติพี่น้องให้โชคให้ลาภได้เงินได้คำ ลูกหลานจะรักและกตัญญูรู้คุณ คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เมื่อก้าวเข้าสู่บั้นปลายของชีวิต โชคชะตาของคนที่มีลายมือกากบาท เมื่ออายุ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี บั้นปลายชีวิตก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเข้ามาปะปายกันไป แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี หน้าที่การงานนับว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะความสามารถของตนเอง การเงินการงานก็มีไม่ขัดสน ชีวิตครอบครัวก็มีความสุข นับว่าคนมีลายมือกากบาทนั้น หากหมั่นทำความดีเยอะๆ ชีวิตก็จะดีขึ้น ร่ำรวย และได้กลายเป็นเศรษฐี ลูกหลานไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้พ่อแม่และวงตระกูล ถ้าเป็นลูกหญิงก็จะมีความกตัญญูรู้คุณ จะมีเงินทองใช้อย่างไม่ขัดสน ไม่ลำบาก และได้เข้าวัดทำบุญตามใจที่ปรารถนา คำทำนายโชคชะตา วาสนาของคนที่มีลายมือกากบาทนั้นก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ หากใครคนไหนก็ตามที่มีลายมือกากบาท สิ่งที่สำคัญที่สุดให้หมั่นเข้าวัดทำบุญ ทำจิตใจให้แข็งแกร่ง เมื่อโดน เทพเบื้องบนลองใจก็ให้ตั้งอกตั้งใจพันผ่าอุปสรรคไปได้ และเชื่อได้เลยว่าคนที่มีลายมือกากบาทนั้นจะประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน